応援ありがとう。
来いよ。เอาละครับ สวัสดีกับผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ มาอยู่กับเราใน Fight of Character นะฮะ ในตัวละครพิเศษ อ่า luffy gear สี่ snakeman นะฮะ โอ้ โห เฮ้ย ทำไม ล็อกดีมันตีเร็วจังวะ เฮ้ย แปลกๆว่ะ อ่า โอเค อ๋อ มีฮะ นี่ฮะ จริงๆแล้วผมจะได้เล่นก่อนนะ ก่อนคนเกาหลีนะ เพราะว่าผมเป็นคนหาโมเดลให้ คนเกาหลีทำแบบนี้ไง แล้วอยู่เฉยๆก็ ผมก็งงแล้วทำไมคนเกาหลีเขาได้เล่นก่อนผมทั้งที่ผมเป็นคนหาโมเดลให้ <laughs> อ่า แต่ไม่เป็นไรช่าง โอ้ทำ skill ออกมาได้แบบดีมากเลย เอ่อแบบนี้ผมก็จะคงจะแจกให้อ่าใครไม่ได้นะครับ เพราะมันมีปัญหาเรื่องโมเดลนะ โมเดลมันแบบมันค่อนข้างเอ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> พูดก็ผิด โมเดลค่อนข้างราคาสูงนะฮะ ประมาณห้าสิบยูโรนะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ พันสี่พันห้า ราวๆนี้นะฮะ มันก็เลยถ้าถ้าไปแจก map อย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะมีคนไปเจาะโมเดลอะไรอย่างเงี้ยนะ เจาะเอาโมเดล ก็เลยแจกไม่ได้นะฮะ
More gold is required. Inventory is full.
ดูนะ โคตรแรง skill ก็นะมันเอาไว้เล่นแบบ สี่หนึ่งนะ โคโนฮะเซนตื่น skill สี่ อี เช็ด โอ้โห เฮ้ย สุดยอดว่ะทำ skill ออกมาได้ฝีมือฝีมือพัฒนานะ ตีเร็วเหรอ ต่อไปเวล ยี่สิบ ลองไปหา ไม่ใช่ใส่มัน <laughs> ไปไหน ฉันมาหาแกแล้ว โอ้มีรอด้วยฮะ เชด โอ้ มีคอมโบด้วยว่ะ อ่า สุเกะ เอาเงินหมื่นหนึ่งนะ ซื้อ item item ประจำตัวเลย โอ้หมวกฟางว่ะ status ห้าร้อยนะฮะ damage อ่าพันหนึ่ง armor สี่ร้อยสิบกดใช้ได้ไหม กดใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวดีไปเวลยี่ ยี่ห้าก่อน มา ลูฟี่ เช็ดเอ้ย เฮ้ยทำไมตัวโมเดลมันใหญ่จังวะ อ่า สักห้าสิบ โอ้ อ๋อสุดยอด อ้าว คาเมล่า ร้อยสักยี่สิบแล้วกัน ไหนลองซิ skill หนึ่งนะฮะ skill สอง โอ้ เฮ้ยใช้ได้นะเนี่ย ulti อ้า โห เยี่ย สเก็ตโต โอ้ใช้ได้ใช้ได้ อ่าทำมาได้ ทำมาได้โคตรดีอะ แล้ว skill สี่นี่ก็ทำมาได้สุดยอดเลย skill R นะฮะ ที่มัน combo กับรอ เนี่ยมันจะมีรอเห็นปะ โอ้มี มีบิงด้วยวะ โอ้คิงครับบา ปรับให้มันสูงกว่านี้ อ่า สะใจชิบหายเลย
ギアフォース。スネークゴムゴムの。ギズリーマグナム。ピストル。ギアフォース。ゴムゴムのスネークマン。
ซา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 
カルバリン。キングコブラ。
โอ้โห ใส่ไอเซนนี่มันมันจะตายเลยวะเดี๋ยวลองมาดูดิ โอ้ใครดูอ่ะ ใครดู โอ้ไม่เข้าเลยวะ เฮ้ยทำไมคนดูมันโหดจังวะ อ่า เฮ้ยใครดูแม่ง โคตรถึกอะ
スネークマン。
เดี๋ยวเราไปอัพ status กัน ซื้อหมวกฟางอีก อยากจบใครดูอะ
ジェットバズーカ。ギズリーマグナム。フォーススネークマン。
แต่เวลามันตีมันก็ตีแรงมากนะ คือไม่ต้องใช้ skill ก็ได้อะ ตีแรง มากๆอะ ดูดิ <laughs> โอ้ มัดเดียว มังกรล่วงอะ
カルバリンキングコブラどけゴムゴムの。
เฮ้ย เฮ้ย โป้งเดียวนะ What the โอเค ก็ใครที่ชอบนะฮะ ก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ นะ ส่วนแบบนี้ผมให้ไม่ได้จริงๆนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่อง มันจะมีปัญหาดราม่านะ โอ้ สุดยอดสุดยอดโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ บ๊ายบาย